สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากเกษตรนะครับนี่วันนี้รวมตัวหนุ่มโสดครับผมนี่ครับเพื่อนตามตีนผีครับผมนี่ครับเขียวเสวยครับ <laughs> วันนี้จะมาสอนเสือเขียวเราเนี่ยครับทำไข่น้ำนะครับเมนูคนไทย ว่าอร่อยแค่ไหนลองชิมนะครับ
เพราะมัน
อะไรนะ
กระทะมันเล็ก มันจะช็อตเอา
ช็อตทำไมอ่ะ
ตกจากผ้าเลย
ใส่นี่ไว้ก่อนเหมือนไข่เจียวอ่ะ เองตะแคงเนี่ยตะแคง กระแทงให้มันทั่วน้ำมันอ่ะมีตะหลิวว่าตะหลิว
มันจะช็อต มัน ต้องใช้ผ้าด้วย ใช้แบบนี้ไม่ได้
ไปดูด้วย
ใช่
งามไส้แล้ว ไข่ไก่2ใบเพื่อนๆง่ายๆนะ เมนูนี้ทำตามได้ครับไข่ไก่2ใบ นะเสือตั้มเป็นคนถ่ายนะครับเพื่อนตั้มถ่าย ไม่มีใครไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเรียวๆครับเราก็ตีไข่ก่อนเลยครับเพื่อนไม่มีอะไรมาก แล้วก็รอน้ำมันเดือดเจียวไข่ก่อนเลยอันดับแรกทำไข่น้ำเจียวไข่ก่อนครับไม่ยาก นะเจียวไข่ อยากให้มีรสชาติแล้วก็นี่ครับ รสดีครับผม นิดหน่อยครับนิดหน่อย นิดหน่อย เดี๋ยวเค็มนะครับนี่ครับตามด้วยผงนัว ผงนัวนิดหน่อยครับ ตีต่อไปครับ เดือดจังวะเขียว ได้ยังไง
ใกล้จะได้
ใกล้แล้วนะเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บ ขั้นตอนแรกเจียวไข่ครับเจียวไข่ เอาให้กรอบเอาให้ไหม้ครับผม เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวก่อน มันจะไฟ
พลิกเลยพลิก ปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่างงี้เดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งกับมันเตรียมน้ำมาน้ำ ใช่มานี่มานี่ เตรียมน้ำมาน้ำ เราเจาะเลยนะครับเพื่อนๆยีเลยนะไข่เจียวแต่เราไม่ต้องให้มันเป็นแพรยีเลย ให้มันกรอบเน้นให้กรอบนะครับ พอให้กรอบนะเพื่อนให้กรอบ ให้กรอบเลยครับ นะเกรียมๆดีนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมน้ำไว้นะครับ
มันเปิดน้ำก๊อกมาให้แล้ว
นี่นะครับ นี่นะครับ ลงไปผัดเลยครับ
น้ำก๊อกนะ
ได้มันเดี๋ยวมันต้องมาต้มอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหา ให้มันเหลืองๆนี้นะครับเนี่ย ผัดไปนะครับผัดไป ผัดเลยนะครับ ระหว่างผัดครับปรุงรสครับ ผงนัว หนักไปทางผงนัวกับชูรสนะครับเพราะไม่มีอะไรครับห้องน้องเขาไม่มีอะไรเลยเราก็ตามที่มีนะ ตามสภาพนะครับ ผัดไปครับเริ่มไหม้แล้วนะครับเริ่มไหม้แล้ว นะครับผักเริ่มนี่นะครับเริ่มหอมแล้วนะครับ ปึ๊บเสร็จปุ๊บนะครับน้ำนะครับใส่ รอเดือดครับผมเดือดกินได้ครับผม เดี๋ยวเรามารอตอนเดือดกันครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับลองชิม จืดเติมผงนัวครับ ถ้าเค็มเติมน้ำนะครับ
ดีเลย
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนะครับชีวิตง่ายๆอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับเริ่มเดือดแล้วนะครับกลิ่นมาแล้ว นะเมนูบ้านๆก็น่าทานกันเนี่ยลองช้อนไข่มาโชว์เพื่อนหน่อย ช้อนไข่ขึ้นมาโชว์หน่อย เบาๆเบาๆใจเย็นใจเย็นเนี่ยเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเนี่ย หอมฉุย นะ กลิ่นเป็นไง หอมฉุยนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็เขียวเสวยไปรอดตายแล้วนะครับนี่ เสือตั้มมานั่งคุมเชิงเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้มากันตัวเปล่าไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ